สำหรับพี่จ่าก็เหรอครับนะ
น้องพี่จ่าคือกันครับ
<laughs> บ่ต้องอหย่างมากมายพี่น้องเอานำบาดเนี่ย
บ่ต้องอหย่างมากมายครับเออ
<laughs> โอ้เข้าปากหลุมบ่นบาดเนี่ย ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับเราพ่อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับแล้วก็ น้องครับผมนะมื้อนี้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศนะครับทุ่งนาครับผมเขาเหลืองทองอลามนะครับหรือเหลืองเออเฮ้อบ้านผมนั่นแหละพี่น้อง <laughs> อ่ะหลังจากที่ไปงมหอยเมื่อวานเนี่ยพี่น้อง นะครับผมก็ได้หอยใหญ่มานะครับยี่สิบตัว นะครับ นี่ หอยใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆเลยครับผมอ่าแบบจัมโบ้เลยนะครับนะเป็นหอยนางรมสดๆนะครับส่งตรงจากสุราษฎร์ธานีครับพี่น้องนะครับนะมา สลับเคียงเคียงเขากับนะครับมาตรฐานทั่วไปครับผมนะพริกเผาครับผมอ่าพริกเผา แล้วก็ หอมหอมเนี่ยก็หอมเจียววะเออหอมเจียว
แม่น
อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นจิ้มซีฟู้ดนะครับสูตรเด็ดครับผม นี่ เออมึงพี่น้องนะครับสูตรเด็ดเลยนะเนี่ยนี่ มึงกับผมโอ้ย อ่าแล้วก็ผักกับเขาก็นะครับน่ากับอ่าทั่วไปครับผมนะครับก็มี อ่ายอดผักกระเฉดหรือผักกระถินบ้านผมนี่แล้วก็มีมะระแล้วก็มีสลัดครับผม อ่ะ คือเกาพี่น้องก็ต้องอย่างมากมายครับผมเขาหัวไม่อย่างดอก <laughs> มาพี่น้องมา อ่ะเดี๋ยวเฮ็ดให้น้องมันเฮ็ดเป็นบ่เนี่ย
เฮ็ดเป็น
เฮ็ดเป็นอยู่บ่เอาเฮ็ดเฮ็ดเอาซะนะเอา
กินไปแล้วเที่ยนึง
บ่เออเอาเอา เว้าแน่พี่น้องว่าบ่เว้าจักเที่ยวท่านพี่น้องโอ้มันเขินแง่แต่ละมันสิเข้าปากหล่มบ่เนี่ย <laughs> เอา อืม ต้องแกะมันออกก่อนนะ อืม ชึบ ชวบเข้าไป เอาเอานี่ใส่ไปเนี่ย เออตักใส่อีกเออ จับซ้อนนะเตรียมซ้อนไปเคลียร์ลงปากพร้อมเพราะว่ามันเข่าบ่ได้พี่น้องนะครับเมืองนะนี่ นี่ครับผมสุดๆเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ นะครับนะ <laughs> สำหรับพี่จ่าก็แหละครับนะ
น้องพี่จ่าคือกันครับ
<laughs> บ่ต้องอหย่างมากมายพี่น้องเอานำบาดเนี่ย
บ่ต้องอหย่างมากมายครับเออ
<laughs> โอ้เข้าปากหลุมบ่นบาดเนี่ย โอ้เนาะเอา อืม หวานเนาะ อืม หวานจ้วยๆพี่น้อง อืมจำเป้เลยก็ผม อืม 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 เกี่ยวเข้าปากบ่หล่มนะวันนึงเนี่ย ผู้แสบเนาะ
แม่น
หวานช่วยๆใส่เข้าไปพี่น้องมึง ต้องแคมออก นะครับต้องแคมออกก่อน บ่แค่บ่ได้ครับผมมันบ่ไหล มันบ่ไหลเข้าปาก กับผักเข้าไปหวานหวานพี่น้อง หอยเงี้ย สดสด อืม เอาช้อนตักก็ได้พี่น้องเนี่ย นี่ผม นี่เอาช้อนตักก็ได้นี่ถ้าบุเดี๋ยวว่าถนัดเส้นนั่นนะมันแง่ผม อืม อืม เออ <laughs> อืม หวานคือเรา บรรยากาศนะพี่น้องนะทงไฮทงนานะครับ เสียงนกเสียงกามันยังไม่ฮ้อนหรอกเพราะแดดมันฮ้อน เงยเงี้ยกับดอกเดียมึงดูนะ อืม โอ้ แซ่บเนาะ
หวานขนาด
ยี่สิบตัวได้พี่น้องเนี่ย ผมบอกไปก่อนนะ ยี่สิบตัวเลยแหละ เอาจวดเข้าไป เนี่ยแล้วก็ ตักโซนเข้ามาพี่น้องมึงดูนะ มึงครับผมเออ อืม เอาท่าเนาะ อืม จากพี่น้องมากินนั่งกินน้ำผมเด้อมา อืม มึงครับผม <laughs> ดำฟ้ามือ ปลาถั่ว เอาทาทาพี่น้องนี่ครับ เอาทาทาสิ ใส่เข้าไปปุ๊บ เอาใส่เข้าไปปุ๊บ เอาซ่อนมาเลยครับพี่น้องเอาซ่อนส่วน นะครับ นี่เอาซ่อนส่วนแบบนี้พี่น้องมึงดูนะโอ้ อืม โอ้ แซ่บ อืม ข้าวเหนียวพี่น้อง จ้ำกระเทียมหอมดอง อืม ข้าวเหนียวจ้ำหอมดองพี่น้องแซ่บๆครับผม พาเขา อืม เอาให้กินเครื่อง เบิดไป
ฮะ
ยังบ้านนี่เดี๋ยวบ้านเนี่ย
เบิดละ
วันนี้เบิดละ แซ่บหลายเที่ยงเบิดก้อนหอยพี่น้อง อืม มันแซ่บเด้จังไหนเนาะอืม เนี่ยผม เอาไม่มีอีก กับผัก ขออนุญาตเติมมัน พริกแกงพี่น้องโห ผมไม่คิดว่าสิเบือนนี่ปานนี่ว่าแซ่บปานนี่ ผมก็เลยเทแซ่บบ่หลายนะ นี่เสียของแม่นหรอก เอา นี่กินแบบสดๆเนี่ยนะพี่น้องนะว่าต้องอย่างมากมายนะ โอ้แต่ว่าอันหอมเจียวเบิดแล้วมันบ่หอมหอมเจียวเบิดแล้ว
แม่น เบิดแล้ว
อืม บ่ต้องอย่างมากมายพี่น้อง เอายัง จวดเท่าที่มี <laughs> อืม เอาเดี๋ยวเมื่อกี้ตัวหรอกอืม มันแซ่บ อืม เอาพอได้กินก็พอแล้วพี่น้องเนาะ เออ เอาพอละ เดี๋ยวหัว อืม เดี๋ยวซี่ตัว ผมบ่เข้าใจว่าเป็นอย่างเขา เอาผักนี่ลงตำเนี่ยนั่นคือหวาน ลองนี่ก่อนสิหวานที่กันปะ เนาะ หวาน เอาอีหลีเอา
เอาเลยเอาเลย
ลองมึงเออบอกว่ามันมันเข้ากันอีหลีลองมึงลองมึงต้องกินใส่กับนี่ก่อนเอานี่ลงก่อนเนาะ
อิ่มแล้ว
เอานี่ลองมึง
เอาเลยเอาเลย
เอา <laughs> ตัวบ่ได้พี่น้อง <laughs> พอไหมเนี่ย
พอแล้ว
เดี๋ยวล่ำสองตัวเลยพี่น้องนะ อืม สามเลยก็ได้เอา คำสุดท้ายนะไม่ต้องอย่างมากมายหรอกอืม มาบาทเนี่ย อืม อ่านี่เป็นน้ำแข็งนะครับ อ่าคำสุดท้าย ทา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 ให้มันทั่วๆนะครับ โอ้ คำนี้คือเบียมแต่ละพี่น้อง ได้เข้าไปครับผม เอา โอ้เบิดคักเบิดแน่แล้วเออ เอา เรียมเอาอยู่น้ำมันนี่แหละ <laughs> โอ้ เข้าปากหล่มบ่ได้ หืม พี่น้องมึงครับผม สามตัวพี่น้องนะ รุ่นน้ำกันว่าที่เข้าปากผมหล่มบ่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาซ่อนส่วนกันแล้วกันเพราะว่าคันเข่าอันนี้มันสีเข่าบ่หล่มครับผม มา บ่ต้องอย่างมากมายพี่น้องโอ้
เป็นไง
แซ่บ <laughs> โอ้ มันแซ่บนะครับมันหวานมันหอมมันหวานพี่น้องนะครับหอยสดๆนะครับส่งตรงมาจากสุราษฎร์พุทธพี่น้องกับบ่ต้องอย่างมากมายเนาะเอาเบิดพอดี โอ้ ยี่สิบหน่วย รู้สึกว่า พอดีบ่หรือบ่พอดี ถ้าบ่พอดีรอบหน้าจัดสามสิบพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวผมจัดสามสิบตัวนะไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับนะ เอา สุดท้ายก็แล้วครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ้ากับน้องนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องอย่างมากมายนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่จ้าพี่จ้าจะขอจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้คือเก่านั่นแหละพี่น้องนะครับกับท่ามกลางบรรยากาศนะครับทุ่งนานะครับแดดจ้าๆแต่ว่ามันบ่ฮ้อนได้พี่น้องมัน เอ่อลมพัดวือๆนะครับบรรยากาศสดๆนะครับเนาะตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา เขากำลังสิพอเกี่ยวแล้วล่ะนะครับกับทารถเกี่ยวเพิ่นมาเกี่ยวพี่น้องรถเกี่ยวกับคิวยาวยาวครับผม <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้พี่จ้ากับน้องขอตัวจากลาเพียงนี้แหละครับ สวัสดีครับผม
Mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.